เออ ทำไมวันนี้อากาศมันดูเงียบเหงาจังว่ามีอะไรให้เราทำตื่นเต้นบ้างวะเนี่ยโหแต่เช้ายังไม่มีใครเลยนี่หว่า ฝนฟ้าก็จะตกเว้ย เฮ้ย รถใครวะเนี่ย เฮีย porches นี่หว่า โอ้โหเฮีย คาเยน น่าขับ หาเรื่องรถไปแลดดีกว่ากู ยังไม่มีใครด้วย มีใครเห็นกูมั้งผมว่าเนี่ย เอ้ยได้ขับพอร์ชแล้วเว้ย โอ้โห feel แม่งดีจริงๆแอร์เย็นเบาะนุ่มรถโคตรกว้างเลย สลูปซะด้วย โหอย่างแจ่ม โอ้โหบุญตูดกูจริงๆ เฮ้ยวันนี้เอารถไปแลดไหนดีวะ ระบบอำนวยความสะดวกเพียบ สามารถปรับสูงต่ำตัวรถได้ อ้าวเฮ้ย มีหญิงยืนอยู่ข้างถนนเว้ยเฮ้ย โอ้โหชุดสีดำด้วย ฟอร์มเข้าไปถามดีกว่าเว้ยว่าซาฟารีอยู่ไหน ขอโทษนะครับ
สวัสดีค่ะ
รู้จักทางไปซาฟารีเวิลด์ไหมครับ
อ๋อรู้ค่ะพี่แถวบ้านหนูเลย
อ้าวเหรอแถวบ้านเราเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่รังเกียจไปด้วยกันไหม เดี๋ยวพี่ไปส่ง
เออ อ๋อก็ได้ค่ะ
โอเคงั้นเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่เมื่อกี้เห็นยืนอยู่ รอรถเหรอครับ
ใช่ค่ะพี่รอรถค่ะ
ว่าแต่ไปไหนมาเหรอครับ
ไปทำงานมาค่ะกำลังจะกลับบ้าน
เมื่อลืมถามชื่อเลยชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อชมพูค่ะพี่เรียกชมเฉยๆก็ได้ค่ะ
ชื่อชมพู เด็ก ปัจจุบันอายุเท่าไหร่เอ่ย
โอ้ยพี่หนูหน้าเด็กใช่ไหมคะ
ยังเรียนอยู่หรือเปล่าหรือว่าทำอะไรอยู่
<laughs> ก็ทำงานแบบเป็นพริตตี้โมเดลอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ตามงานอีเวนต์ทั่วไป
งานพริตตี้ถ่ายแบบเนี่ยต่างกันเยอะไหม
พริตตี้ต่างนะพี่ MC ก็จะแบบมีการพูดก็พริตตี้ก็ยืนให้ข้อมูลสินค้ากับลูกค้า
เราชอบรูปแบบงานแบบไหนมากกว่ากัน
จริงๆอ่ะพี่ชมชอบงานถ่ายแบบมากกว่าเพราะว่าชมชอบถ่ายรูป
แต่จริงๆมันก็แปลกนะถ้าผู้หญิงไม่ชอบถ่ายรูป ผู้หญิงแต่ละคนก็จะมีมุมกล้องไม่เหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ ใช่มุมกล้องแต่ละคนไม่เหมือนกัน
หรือว่า ใช่ไหมหรือ
ใช่
ว่าผู้เป็นนางแบบเองเนี่ยจะรู้มุมกล้องของตัวเอง
อย่าง
อ่ะอย่างเรามุมกล้องจะประมาณไหน
อย่างตากล้องเขาจะถามเลยน้องสวยฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วคนเราฝั่งซ้ายฝั่งขวามันไม่เหมือนกันหรอ
มามุมกล้องแบบเวลาเราหันอะไรเงี้ยใช่
มุมถนัด มุมที่ทำให้ อกตูมกว่าปกติมีไหม
อกตูมกว่าปกติมีพี่ก็อาจจะแบบ นิดนึงมัน
จะต้องบีบต้องรัดไหมแค่ว่าบางทีเราเห็นแบบมุมกล้องใช่ไหมก็จะ
ทำไมใหญ่จังอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่า
อ่าใช่ถูกบีบรัดซะอึดอัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมีเสริมข้างในบ้างนิดหน่อยบาร์ปีกนกอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะมี
มันมีเทคนิคของมันใช่ไหม แล้วงานถ่ายแบบลักษณะไหนที่เราชอบ
ของชมอ่ะส่วนใหญ่จะไปในทางเซ็กซี่หรือไม่ก็เป็นแบบแฟชั่นแบบแฟชั่นจ๋าไปเลยอะไรเงี้ยค่ะสายแบ๊วๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยชมจะไม่ค่อยถนัดเพราะว่า
เออไม่ใช่สายแบ๊วสายบู
หน้าไม่แบ๊วชมน่าจะไม่แบ๊วน่าจะแบบออกทางเซ็กซี่มากกว่าพวกบิกินี่บ้างถ้าเป็นแฟชั่นก็จะเป็นแฟชั่นเสื้อผ้า
อืม
street
อ่ะ
อะไรอย่างนี้ไปเลยค่ะ
เสื้อผ้าไม่ค่อยสนใจสนใจเรื่องบิกินี่มากกว่า
อ๋อ
บิกินี่แบบไหนที่ชอบมากที่สุดอ่ะระหว่าง
อ่า
one กับ two ชอบอะไรมากกว่า
ชอบ 3D มากกว่าค่ะมันจะเห็นส่วน
ชอบ two เว้าส่วนโค้ง
สัดส่วนของเอวเรา
ถ้าภาษาพี่ก็คือมันเห็นเนื้อเยอะกว่า
<laughs> ใช่ เห็นหุ่นตัวเองไง
อ่า
เราหุ่นดีเราก็เออชอบดู
อยากโชว์
หุ่นตัวเองอะไรประมาณนั้นค่ะพี่
ประมาณนั้นประมาณนั้น บอกสัดส่วนหน่อยได้ไหม
สัดส่วนชมได้34 24 33ค่ะ
34 24 33
สูงร้อยกว่าๆชอบไหมคะพี่
ไม่น่าถาม 34
34ค่ะ
อืมแต่มันดูเหมือนเกิน34ไปเยอะมากนะ
เกินเหรอคะพี่
การถ่ายชุดว่ายน้ำเนี่ยที่เราชอบอ่ะถ่ายชุดว่ายน้ำเนี่ยก็จะมีอยู่สองประเภทถูกไหมครับก็คือสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำใช่
กับทะเล
ทะเล
หรือชุดว่ายน้ำเนี่ยมันไปถ่าย
อ่าชุ
ในป่าในน้ำตกอะไรอย่างนี้ได้ไหม มีไหม
จริงๆอ่ะมันก็ได้นะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเข้า concept ซะมากกว่าพี่ถ้าไปน้ำตกน่าจะแบบ ถ้าจะเป็นถ่ายผ้าถุงได้ผ้าถุงได้ค่ะพี่
สโลงอย่างนี้เหรอ ผ้าถุง อ๋อ feel ผ้าถุงใช่ไหม
ใช่ feel แบบ สาวชาวบ้านอะไรเงี้ยถ่ายแบบ concept ประมาณนั้น
อืมชุดว่ายน้ำเวลาถ่ายต้อง save ตัวเองเยอะไหมเพราะว่าบางทีคือ
อ่า safe ค่ะ safe แต่ละชุดมันไม่เหมือนกันใช่ไห
เช่นแบบ อ่า
ม
คือบางทีมันก่อนนะ บานซะเหลือเกิน
อ่า
บางทีมันก็พอที่จะปิดมิด
อ๋อ
บางทีมันก็เลยไม่รู้ว่ามัน
safe ค่ะ
save ยังไง
เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองเราต้อง safe ค่ะพี่เราก็อาจจะ มี G-string ตัวจิ๋ว จิ๋วเลย
จิ๋วกว่านี้อีกเหรอ
ตัวจิ๋วที่สำหรับเราเอาไว้ซับข้างในซึ่งเราจะเป็นแบบสีเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ การถ่ายแบบชุดว่ายน้ำเนี่ย เราต้องเตรียมอะไรบ้าง
เตรียมรูปร่างเราเนี่ยค่ะพี่เราต้อง
รูปร่าง
ดูแลรูปร่างของเราตลอด <laughs> เรื่องจุดนั้นก็
อ่า
เราต้องดูแลเหมือนกันนะพี่ถ้าเกิดว่าเราใส่แล้วมันแพมออกมามันก็จะน่าเกลียดพี่นึกภาพตาม
อ่าฮะอ่า
มันแวบออกมามันก็จะดูไม่สวยงามพี่เราก็ต้องเก็บน้องออก
อืม
อ๋อมันก็จะมีหลายวิธีเอาออกเองบ้างไป
นี่พูดนี่พยายามคิดภาพตามหมดเลยนะ
<laughs> ไปให้ร้านหมอคลินิกไปแว็กเวิร์กออกเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ
หมายถึงที่หนูชอบไปใช่ไหมคะ
อันนี้เพิ่งรับขึ้นรถมานี่คือพี่ชวนคุย
จะพาหนูไปเที่ยวใช่ไหมคะพี่อยากพาหนูไปเที่ยวใช่ไหมคะ
เพิ่งรู้จักกันเพิ่งรับขึ้นรถมา
แหมหนูนึกว่าพี่จะ เอ้ยพาหนูไปเที่ยวทีหลังหลังจากนี้หรืออะไร
ได้นะ
<laughs> ได้แล้วใช่ไหม
สถานที่เราชอบเที่ยวชอบเที่ยวประมาณไหน
จริงๆก็ชอบเที่ยวทั้งภูเขาทั้งทะเลก็แล้วแต่ตามเวลาเทศกาลอะไรเงี้ยพี่ก็
แต่ถ้าให้เลือกระหว่างทะเลกับภูเขาชอบอะไร
ชอบไปภูเขามากกว่า
อ่ะรักธรรมชาติ
ชอบแบบมองไปแล้วแบบวิวสวยๆแบบหมอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเงียบๆอารมณ์อารมณ์เงียบสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ alone จริงเปล่าไม่น่าจะ alone มั้งไปแบบนี้
จริงๆทำไมอะ
อาจจะไปกับแฟนหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อ <laughs> โรแมนติกอะไรอย่างงี
อ๋อโรแมน้ติกสเปคผู้ชายของน้องชมประมาณไหนเอ่ยอ่ะเริ่มจากรูปร่างประมาณไหน อะไรประมาณเนี้ย
รูปร่างอ่ะจริงๆก็ไม่ได้ fix มากเข้ากับเราได้ดูแลเราดีอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบ
มันก็น่าจะเข้าได้หมดนะ
เอา เอาใจใส่ เออพี่ว่าน่าจะเข้าได้ทุกคน <laughs> อุ้ยหนูคิดอะไรรู้ป่ะเนี่ย
แบบประมาณนี้พี่นี่พอได้ไหม
หุ่นหมีเขาเรียกว่าหุ่นหมีน่ารักถ้าเอาความชอบจริงๆอะนะพี่
ใช่ไหม อ่าชอบเลยเอา ชอบเลย
ชอบเลยคือแบบตั้งสเปคไว้เลยแต่ซึ่งมันหาไม่ได้ก็คือแบบเอา
อ่า โอ้ยอย่างเราหาตามสเปคไม่ได้จริงเหรอ
พี่มันหายากมากเลยนะคะพี่เห็นแบบ
โอ้สเปคเราเป็นไงต้องสามแขนหรือยังไง
ไม่มี ชมตัวสูงด้วยซึ่งแบบบางทีชมทำงานใส่ส้นสูงมานิดนึงชมจะตัวสูงกว่าผู้ชายละอะไรเงี้ยจริงๆก็อยากได้180บวกบวกบวก
อ่า จริงเหรอ
190ก็ดีอะ
186
ว้ายมีสิทธิ์อยู่นะเนี่ย
แต่หน้าเด็กเป็นคนที่ยิ้มสวยหน้าเด็กตัวเล็กผมยาวสเปคเลย
ดูนั่น นั่นแน่ นั่งรถพี่มาตั้งนานละหนูรู้สึกว่าแบบมันนิ่มมากเลยอะ
คันนี้เป็น Porsche Cayenne 3.0 S Hybrid
นั่งสบายมากเลยพี่แบบกว้างมากเลยเมื่อกี้แบบตกหลุมไปอ่ะคือแบบไม่ได้รู้สึกเลยคือแบบมันนิ่มมากเลยอ่ะ
กว้างไหม ที่พี่พยายามตกหลุมเนี่ยก็คือแบบจะให้มันเด้งบ้าง
ให้มันไม่เด้งเลยพี่แบบมันนิ่มอันนี้หนูสามารถปรับเบาะเองได้เลยใช่ไหมคะโอ้
ใช่ไหม
สบายมากเลยค่ะพี่เอ้าตรงนี้มันเปิดข้างบนได้ด้วยนี่พี่
ตัวนี้เป็นหลังคาซันรูฟนะครับ
สลูปอือหือ
ลองให้เกดดู
โอ้ ยว้าว
คืออย่าง Porsche Cayenne ตัวเนี้ยมันเป็นรถครอบครัว
โอ้
ที่ให้สมรรถนะสูงมาก
สามารถขนเพื่อนหนูแบบไปเที่ยวทะเลได้หลายคนเลยสิ
ที่สำ ได้ เพื่อนหนูมีเท่าไหร่ขนมาเลย
โอ้โห
พร้อมไปรับ
เดี๋ยวหนูหันไปดูก่อนว่า นั่งได้กี่โอ้โหเพียบเลย
หาดีๆนะ หาดีๆนะ หาดีๆเป็น
ประหยัดน้ำมันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นไฮบริดด้วย คือสามารถใช้เป็น daily use car ได้เลยคือแบบ
อืม
ใช้ประจำวันทุกวันได้ พี่ขอล้วงน้องชมหน่อยได้ไหม
ล้วงอะไรคะพี่
เราก็คุยกันมาสักพักแล้วอ่ะเรื่องบนเตียงสำคัญกับเราไหม
จริงๆอ่ะถ้ามีแฟนมันก็สำคัญนะพี่
ถ้าเลยเหรอ
ก็นะตอนนี้มันยังไม่มี เออถ้าเกิดว่าถ้ามีแฟนมันก็ต้องสำคัญถ้าเขาไม่ทำการบ้านแล้วก็คิดว่าเอ้ยเขาไม่มีกิ๊กหรือเปล่าอ่ะอะไร
ไปทำการบ้านกับคนอื่น
อ๋อใช
อ๋อการบ้านจำเป็นต้องบ่อยไหมพี่พูดในฐานะผู้ชายเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ชาย
่ ค่ะ
ว่าบางที การบ้านเนี่ยบางทีผู้หญิง
ต้อง
อาจจะชอบให้ผู้ชายเริ่มทำก่อนหรือผู้ชายบางคนก็อาจจะชอบให้ผู้หญิงเริ่มทำก่อนบ้าง
ต้องผู้หญิงว่า
เราอยู่ในโซนไหน
แล้วแต่อารมณ์ของแต่ละคนในตอนนั้นเลย แล้วแต่สถานการณ์นะพูดอย่างนี้ดีกว่าจริงใครเริ่มก่อนก็ได้
อ่ะอย่างเช่น อ๋อใครเริ่มก่อนก็ได้
ใช่
เราชอบเริ่มก่อนไหม
จริงๆถ้ามีแฟนส่วนใหญ่แฟนจะเริ่มก่อนนะ
อืมหนึ่งอาทิตย์ ควรจะมีการบ้านสักกี่ครั้ง
สักห้าอะให้เป็นสัก
หนึ่งอาทิตย์ห้า
สอง
เว้นสอง
อะไรอย่างนี้ให้พักผ่อนบ้าง <laughs> เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
สี่ห้ารอบต่อวัน
อุ้ยพี่เพื่อนหนูแบบเยอะกว่านี้อีกนะ
มีกว่านี้เหรอเดี๋ยวเพื่อนเราอ่ะให้พี่ไปรับบ้างนะ ที่บอกเยอะกว่าเนี่ยอยากไปรับจัง
<laughs> ได้ได้เดี๋ยววันหลังวันหลัง
สถานที่ทำการบ้านที่แปลกที่สุด
<laughs> อาจจะเป็นอยู่ในคอนโดแต่เราไม่ปิดม่านอะไรอย่างนี้ปิด
อ่าในรถเคยไหม
ไม่เคยแต่แบบเห็นแล้วแบบเอ้ยมันก็อาจจะตื่นเต้นหรือเปล่าแล้วก็แบบ
อื
อื
ม
อยากลองมากแต่ไม่มีคนให้ลอง
อ้าวว่าแต่แล้วปกติ น้องชมขับรถเองไหม
หนูขับรถเองค่ะพี่แต่ว่าเนี่ยรถหนูเข้าศูนย์ก็เลยไม่มีรถก็เลยต้องมานั่งกดหาเรียกแก๊ปแล้วก็ไม่มีใครกดรับหนูสักคนดีจังมาเจอพี่
อ๋อเข้าศูนย์ โอ้พี่ใจดีอยู่แล้วพร้อม ยิ้มแบบนี้พร้อมไปรับทุกที่ ว่าแต่น้องชม บ้านอยู่แถวไหนนะ
เนี่ยค่ะซาฟาร
เนี่ยขับมา
ี
อ๋อซาฟารี
ใช่
ก็ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วค่ะพี่หมู่บ้านอยู่ข้างในอะค่ะ
เออพี่อยากรู้ถ้าในชีวิตเลือกได้เราอยากได้อะไรก่อนหนึ่งบ้านสองรถ สามเงิน
ค่ะ
สี่เซ็กส์ ห้าความรัก
เงิน ค่ะเงินเงินอันดับแรกเลยมันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยผู้หญิงเป็นผู้หญิงหน้าเงินหรืออะไรอย่างนี้คือแบบถ้าเรามีเงินอะคือทุกอย่างมันก็จะตามมาเองพี่ไม่ว่าจะเป็น
เงินก่อน
บ้านรถความรักอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เกิดว่าถ้าเรามี
อืม คือเอาง่ายๆว่าเงินก่อนเลยให้เงินเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม ขอเปิดวาร์ปหน่อยได้ไหม สามารถติดตามผลงานเราได้ทางไหนบ้าง Facebook IG TikTok
ก็เนี่ยค่ะ Facebook ชมพูเค้กเป็นภาษาอังกฤษนะคะชมพูเค้กมนทิยาวงจีโรจน์ค่ะแล้วก็ IG ชมพูเค้ก27
ก็จะมี2ช่องทางนี้ Facebook กับ
ใช
IG
่
ยินดีที่ได้รู้จักน้องชมพู
โอ้ยหนูขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ เดี๋ยวก่อนลงรถเมื่อกี้บอกไม่มีแฟนใช่ไหม
ใช่
พี่ขอไลน์หน่อยดิ
ค่ะ นั่นแน่ ได้ค่ะ
ชิบหายแล้ว หัวหน้าอยู่นี่ว่า ไงดีวะเนี่ย รอกูตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย ตายแล้ว หน้าตาเครียดเชียว เฮ้ยทำไงดีวะกู เฮ้ยสวัสดีครับหลวงพี่
เฮ้ย ไปไหนมาอย่ามาตลก
พอดีผมเอารถไป test มาครับ
ไปเรียนที่ไหนครับไปตั้งแต่เช้าแล้วครับ
โอ้ผมไปเนี่ยครับประมาณ 10-20 โลครับ test ไกลนิดนึงครับ เพราะว่ามันเป็นรถ SUV อยากรู้ว่า SUV Porsche เนี่ยมันขับดีแค่ไหนนะครับก่อนที่เราจะส่งมอบรถรถดีมากครับเริ่มต้นจากภายในคันนี้ได้มาสภาพดีมากเอี่ยมมากภายในเอี่ยมมากครับแล้วก็ระบบไฟฟ้า แอร์วิทยุ เบาะไฟฟ้ากระจกพับไฟฟ้ากระจก4บานซันรูฟใช้งานได้หมดครับพวกล้อผ้าเบรกยาง เงียบมากเบรกอยู่ระบบไฟหน้าตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วไฟท้ายนะครับตอนนี้รถสมบูรณ์มากรถสวย
แต่ไปเทสทั้งวันเลย
ใช่ครับก็ไกลนิดนึงแต่เราก็ขับช้าเพราะว่าผมไม่มีปัญญาซื้อก็เลยต้องระมัดระวังนิดนึงเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวผม
โอเค
ฝากพี่เก็บรถนิดนึง นะครับ
ต้องเป็นกูเก็บรถ
ใช่ครับผมพี่เดี๋ยวพี่จะได้รู้ว่าจอดตรงไหน
อ๋อโอเคครับ
นะครับ
ต้องเป็นกู
เกือบแล้วกูเฮ้ย มารออะไรตอนนี้วะ เฮ้อแต่ก็ถือว่าคุ้มหญิงแม่งแจ่ม